สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนแรงๆครับบ่าวปูอีสานนะครับครับ วันนี้พามาลงเบ็ดครับพี่น้อง เหยื่อทากครับเบ็ดโฟม ตอนนี้กำลังสี่โมงกว่าครับพี่น้อง วันที่ห้าธันวา นะครับ ผมจะมาลงเหยื่อทากพี่น้องนี่ เบ็ดโฟม เบ็ดโฟมสามสิบหลังครับมื้อนี้จัดเต็ม ครับเหยื่อทากครับพี่น้องเหยื่อทากตัวใหญ่ นี่ครับทากอยู่ในนี่ ผมจะใส่ตามนี่นะครับ ตามนี่ไปนี่ ตามนี่ไปพุ่น ใส่ตามไอ้ปลา ลุยปลาไปพุ่นพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมาพ้อกันตอนยามเลยครับ มื้อเช้าพ้อกันครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ประมาณหกโมง มายามเบ็ดครับ ลมหนาววีๆเลยมื้อนี้ ไปกันครับพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันครับ ว่าจะมันบ่ครับพี่น้องไปเลยครับ หลังแรก ขึ้นสีเงียบ หลังแรกก็เงียบครับพี่น้อง โอ้ยลมหนาว หลังสอง ลมหนาววีๆแล้ว หลังสองไปจะได้ หืม หืม เงียบครับพี่น้อง เก็บเบ็ดก่อนครับอยู่ในน้ำ แกงนะครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับคือดึงสิ เอาโดนพี่น้องโดน โดนครับ โอ้ โอ้ย เปื่อย นี่ครับพี่น้อง เอาได้อยู่ครับได้อยู่ ตากแดดได้อยู่ครับ ลุ้นน้ำกันต่อไปครับพี่น้อง อ้าวแต้มแรกครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันต่อไปครับ อย่ามาบักหลายเลยพี่น้อง คือเงียบใช่ละ โอ้ยเนาะ สิได้ปนมาเนาะพี่น้องเอ้ย ปลาเขาน้อยตายตัวเดียวนี่บ่ แล้วนี่เงียบครับ เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อนพี่น้อง ใกล้จะเบิดแล้วละเดี๋ยวผม ถือผมจะทายพี่น้องในเบิ่งกัน เงียบคักหนาวลุยน้ำนี่พี่น้องนี่ไม่ค่อยได้ทาย นี่ครับลุยน้ำ เดี๋ยวก็ถือผมไปไทยเบิ่งครับโตลมหนาวลมหนาวมาแล้ว ครับผม หลังสุดท้ายครับพี่น้อง มาคุ้มค่าลุยน้ำเลยครับพี่น้อง แย่เลย นี่ครับเงียบ หมายไปตาถือดีกันว่าพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปหน้าให้เขาครับพี่น้อง ในประคอตายตัวเดียวนี่ครับ ไปแล้วครับคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมครับ สำหรับคลิปนี้ไปเลยครับพี่น้องขอให้จะมีความสุขความเจริญนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ